โรงพยาบาลทหารผ่านศึกก่อกำเนิดตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะให้เป็นสถานบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพและฝึกอาชีพให้กับทหารผ่านศึกพิการทุพพลภาพ โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารกองแพทย์เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2513 และได้มีการปรับปรุงให้เป็นโรงพยาบาลทหารผ่านศึกในเวลาต่อมา ดังนั้นวันที่ 9 ตุลาคมจึงถือเป็นวันคล้ายวันสถาปนาโรงพยาบาลทหารผ่านศึก โรงพยาบาลทหารผ่านศึกดำเนินการให้บริการทางด้านการรักษาพยาบาลแก่ทหารผ่านศึก ครอบครัวทหารผ่านศึก ทหารนอกประจำการ และประชาชนทั่วไป ตลอดจนฟื้นฟูสมรรถภาพทหารผ่านศึกพิการทุพพลภาพ ทั้งร่างกายและจิตใจ ให้สามารถประกอบอาชีพ เลี้ยงตนเองและครอบครัว มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัย และมีแพทย์ผู้ชำนาญการแต่ละสาขา เพื่อให้การบำบัดรักษาผู้ป่วยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ในปีพุทธศักราช 2550 ได้รับงบประมาณก่อสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติ 12 ชั้น และลานจอดรถ 10 ชั้น และขยายจากโรงพยาบาล 300 เตียง เป็นโรงพยาบาล 500 เตียง ในวงเงิน 507,500,000 บาท เริ่มก่อสร้างเมื่อ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2551 แล้วเสร็จตรวจรับงานงวดสุดท้าย และรับมอบอาคารเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2554 สำหรับเครื่องมือแพทย์ได้จัดทำคำของงบประมาณตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2554 เป็นต้นมา อาคารนี้ได้รับพระราชทานชื่ออาคารว่า อาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา และอนุญาตให้เชิญตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2554 ประดิษฐานบนอาคาร นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และน่าจะเป็นอาคารแรกที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้ใช้ชื่ออาคารนี้ สำหรับอาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา ขณะนี้ได้ทดลองเปิดดำเนินการดังนี้ ชั้นที่ 1 ส่วนตรวจโรคอายุรกรรม จ่ายยา การเงิน และเวชระเบียน ชั้นที่ 2 ส่วนตรวจโรคศัลยกรรมทั่วไป ศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะ และศัลยกรรมกระดูกและข้อ ชั้นที่ 4 งานกายภาพบำบัด ชั้นที่ 5 แผนกจักษุ โสต สอ นาสิก กุมาร และสูตินรีเวชกรรม ชั้นที่ 6 ห้องประชุม ชั้นที่ 10 ห้องพิเศษ 2 เตียง ชั้นที่ 11 ห้องพิเศษเดี่ยว สำหรับชั้นที่ 3 การตรวจทางห้องทดลองและเอ็กซเรย์ ชั้นที่ 7 8 ส่วนการผ่าตัดและ ICU ชั้นที่ 9 ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ ชั้นที่ 12 ห้องพิเศษ VIP จะเปิดทดลองดำเนินการทั้งหมดในปีพุทธศักราช 2555 วิสัยทัศน์ โรงพยาบาลทหารผ่านศึก จะเป็นศูนย์กลางแห่งความเป็นเลิศ ในการดูแลรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพ ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ตลอดจนฝึกอาชีพแก่ทหารผ่านศึก พันธกิจ โรงพยาบาลทหารผ่านศึก ให้การรักษาพยาบาลทหารผ่านศึก ครอบครัวทหารผ่านศึก และประชาชนทั่วไป ตามมาตรฐานคุณภาพและประสิทธิภาพ ธำรงไว้ซึ่งคุณธรรมและจริยธรรม เพื่อให้ผู้รับบริการมีความพึงพอใจสูงสุด ภารกิจ โรงพยาบาลทหารผ่านศึก มีศักยภาพเป็นโรงพยาบาลทั่วไป ให้การดูแลรักษาพยาบาล ฟื้นฟูบำบัด โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทุกสาขา เช่น ศัลยกรรม อายุรกรรม สูตินรีเวช ทันตกรรม กุมารเวชกรรม ออร์โธปิดิก เพราะอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัย อาทิ เครื่องสลายนิ่ว เครื่องล้างไต เครื่องอัลตราซาวด์ เครื่องเลเซอร์ เครื่องมือผ่าตัดโดยผ่านทางกล้องเป็นต้น เพื่อใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยอย่างมีประสิทธิภาพ และให้การรักษาฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง อย่างไรก็ตาม โรงพยาบาลทหารผ่านศึก ยังคงมุ่งเน้นภารกิจหลักในการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้พิการทั้งทางร่างกายและจิตใจ ตลอดจนฝึกอาชีพให้แก่ทหารผ่านศึกพิการ ซึ่งเป็นภารกิจที่ก่อกำเนิดโรงพยาบาลทหารผ่านศึก ตามพระราชดำริ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงมอบหมายให้ท่านขวัญแก้ววัชโรไทยช่วยดูแล และคอยรายงานให้พระองค์ทราบอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งโรงพยาบาลได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น การจัดหาและจัดทำอวัยวะเทียม ซึ่งมีคุณภาพมาตรฐานระดับสากล เป็นงานที่จะฟื้นฟูสมรรถภาพของทหารผ่านศึกพิการให้สามารถช่วยเหลือตนเองได้ และสามารถดำเนินชีวิต ประกอบอาชีพการงานอยู่ได้ในสังคม อย่างมีประโยชน์และมีคุณค่า โรงพยาบาลมีหน่วยงานที่ผลิตอวัยวะเทียม และอุปกรณ์ช่วยการเคลื่อนไหวต่างๆ สำหรับกายอุปกรณ์บางอย่างที่ไม่สามารถผลิตเองได้ และจำเป็นต้องให้การสงเคราะห์แก่ทหารผ่านศึกพิการ โรงพยาบาลก็ได้จัดหาจากภายนอกมาให้การสงเคราะห์ งานแกะสลักไม้วิจิตรศิลป์ ซึ่งเป็นงานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานแนวทางไว้ เพื่อให้ทหารผ่านศึกพิการได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่า งานศิลปะประดิษฐ์ไทยโอชิเอะ เป็นอีกงานหนึ่งที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานอาจารย์มาสอน เป็นงานศิลปะที่ได้ประยุกต์รูปแบบศิลปะประดิษฐ์ของญี่ปุ่นที่เรียกว่าโอชิเอะกับศิลปะไทย โรงพยาบาลยังได้จัดให้มีการฝึกอาชีพด้านต่างๆ ตามที่ทหารผ่านศึกต้องการ เช่น ซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โหราศาสตร์ เพ้นแก้ว จัดดอกไม้ ศิลปะเดโคพาจ การวาดภาพสีน้ำและสีน้ำมัน ซึ่งทหารผ่านศึกทุกคนล้วนซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ทรงห่วงใย ดูแลช่วยเหลือให้พวกเขาได้ดำรงเกียรติของทหารผ่านศึกตลอดไป กิจกรรมพัฒนาด้านอื่นๆ เช่น โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตทหารผ่านศึกสูงอายุเชิงรุก โรงพยาบาลทหารผ่านศึกได้จัดส่งหน่วยแพทย์ร่วมกับองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ในการออกเยี่ยมเยียนทหารผ่านศึกในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ เพื่อให้บริการในด้านการตรวจรักษา การจัดทำแขนขาเทียม การให้บริการแว่นสายตา ไม้เท้า รถเข็น รถสามล้อโยก เพื่อให้ทหารผ่านศึกสูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาลทหารผ่านศึก โรงพยาบาลทหารผ่านศึกได้ผ่านการประเมินคุณภาพโรงพยาบาลจากสถาบันรับรองคุณภาพ สถานพยาบาลหรือ HA โดยรับรองคุณภาพบันไดขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 เมื่อวันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2552 และ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2554 การทำบันทึกความเข้าใจและความร่วมมือทางวิชาการกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ซึ่งจะดำเนินการศึกษา วิจัย ค้นคว้า และพัฒนาเครื่องมือ เครื่องใช้ ตลอดจนอุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับคนพิการ ให้สามารถนำมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ โรงพยาบาลทหารผ่านศึก ได้ดำเนินการตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นภารกิจหลัก และยึดมั่นในการดูแลทหารผ่านศึก เพื่อให้เขาเหล่านั้นมีขวัญกำลังใจ และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีเกียรติและมีศักดิ์ศรี โดยยึดถือปฏิบัติตามแนวกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานไว้ความว่า จงช่วยทหารผ่านศึก เพื่อให้เขาช่วยเหลือตนเองได้ ซึ่งการให้การช่วยเหลือแก่ทหารผ่านศึก ครอบครัวทหารผ่านศึก และทหารนอกประจำการนี้ ยังเป็นประโยชน์ในการสร้างความมั่นคงให้กับประเทศชาติ ในการช่วยเสริมขวัญและกำลังใจแก่ทหารของชาติ ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในขณะนี้และต่อไป ให้เกิดความรู้สึกว่า หากชีวิตต้องสิ้นไป ทางราชการก็จะเป็นผู้รับอุปการะเลี้ยงดูครอบครัวให้มีความสุขตลอดไป และหากไม่เสียชีวิต ถึงแม้ว่าจะพิการทุพพลภาพหรือไม่ก็ตาม ทางราชการก็ยังคงให้ความสนับสนุน ค้ำจุน และช่วยเหลือ ดูแลทุกสุข เพื่อให้สามารถดำรงเกียรติของทหารตลอดไป